นี่วันนี้ช่างนุ่นศรีสะเกษวันนี้แหมมาหล่อเลยครับน้องชาย ช่วงนี้ทำมวยพักยก กำไรดีครับ
เนี่ยรับแต่ละวันแต่ละวันใน 4-5 หมื่นนะจังนุ่นลูกพี่คอแห้งอะเด้อ ช่างนุ่นช่างนุ่น
มึงอายมึงไส้เลยเนอะสั่งนุ่นนะแต่รับหมื่นละ 4-5 หมื่นเนี่ยมึงอายนะ
นี่ทีมงานของกำนันนิรันดร์ภาคะ มุมแดงก็สมควรวิเชียรครับ รีแมตช์ครั้งหนึ่งครับหลังจากที่วันนั้นไปสะดุดแพ้มาครับทับต่อก็เจ็บเหมือนกันครับที่ไพรบึงวันนี้ดูว่าใครจะชนะครับ แดงนี่จากสุรินทร์ถิ่นช้าง น้ำเงินครับจากเมืองบั้งไฟยโสธรครับคำเขื่อนแก้ว
นี่เป็นการเจอกันภาค2ครับแหมภาคแรกในที่ไพรบึงครับ โอ้เวทีหวาดเสียวครับ นี่เป็นภาค2ครับดูว่า จะ1เท่ากันหรือว่าจะเป็น 2-0 ครับ ส่วนตลาดหลักทรัพย์ก็ว่ากันไปครับ ราคาคือสิ่งคาดการณ์ครับปัจจุบันคืออาวุธนะครับ สมเพียรชัยสุวรรณผู้ชี้ขาดนะครับ แต่ตำแยในวันนี้น่าจะอุ่นนะครับไม่เอาผ้าห่มเอาหมวกมาด้วยนะครับ แดงในขวาครับน้ำเงินในซ้ายครับ รุ่นพี่อยู่ที่ฝั่งมุมแดงครับ เคยชนะมาครับที่ไพรบึงครับ วันนั้นนี่เพชรกลางนาบอกว่ามาสภาพไม่ดีครับ มา ไม่เต็มร้อยว่างั้นฮะ ส่วนวันนี้ครับกำนันนิรันดร์บอกว่าแม่ นี่เกมยกแรกนะครับ30,000 บาทครับแม่จ่อล่างไปทีนึงครับเพชรกลางนา เพชรกลางนานี่ก็เพิ่งจะ17 ปีกับ3 เดือนนะครับ รุ่นน้องครับแม่โตเร็วครับเจ้านี้ครับแม่แต่ก่อนนี้ชก อยู่ในเวทประมาณ100 ปอนด์ครับอยู่ที่วิถีไทย ช่วงนี้ก็โตวันโตคืนครับ กำนันนิรันดร์บอกว่าต้องสร้างสมกระดูกไปก่อนเด็กมันโตเร็ว รับภูทรไปก่อนครับ เดี๋ยวเมืองกรุง ค่อยว่ากันใหม่ครับ เอาให้กระดูก อิ่มตัวก่อน หมดยกที่หนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมิตรรักแฟนหมัดมวยนะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจนะครับร่วมงานบุญ งานฉลองซุ้มประตูโขงวัดหนองคูนะครับ วันนี้ก็แหมมวยปะทะหมอลำนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ แฟนๆยังไงก็เมาแล้วก็อย่าขับนะครับ ทาง ตำรวจเจ้าหน้าที่เขาเอาจริงนะครับ อาจจะทั้งโดนปรับแล้วก็ ติดคุกอีกต่างหากนะครับ โดนมาแล้วมันจะไม่คุ้มนะครับ เมาแล้วก็พยายามนอนอยู่บ้านนะครับ เมาแล้วอย่าขับ ถ้าเกิดมาสองคนนี่ก็ อีกคนหนึ่งขับไม่เป็นยังไงก็เมาก็ต้องขับอยู่ดีนะ <laughs> เนื่องจากคนมาด้วยเนี่ยขับรถไม่เป็น ยังไงก็ต้องคนเมาต้องขับนะครับพี่แดง ถ้าขับเป็นสองคนไอ้คนเมาอย่าขับ <laughs> ใช่ไหมเสียใหญ่ ไม่ใช่ว่าคนเมาแล้วขับเป็นคนไม่เมาขับไม่เป็นจะขับนี่ยิ่งจะหนักไปอีกนะครับ โอ้ยเศร้าไหลต่ออีพอเอ้ยเน็ตบอดีหมุนติวๆอยู่ <laughs> โอ้ยเย็นไปฝืนมันเลยเถอะ ยกที่สองนะครับคู่เอกคุณนำรายการนะครับเอกสองนะครับเอกหนึ่งผ่านไปแล้วจบด้วยน็อกนะครับ30,000อยู่ฝั่งไหนครับ แดงในรุ่นพี่เอาซ้ายมาแล้วเพชรกลางนาครับ เวลาว่างนี่ก็ไม่ ขนข้าวครับช่วยลูกพี่ครับทางด้านเพชรกลางนาครับ เป็นการซ้อมไปในตัวครับ นี่ทีมซ้ายไปทีนึง บนเวทีนี้ก็ถือว่าปาดหัวตัวเท่าทั้งสามชายนะครับไม่ว่ากรรมการและก็นักมวย ซ้ายมาอีกทีนึงครับ ทะเลเงินยังนิ่งครับ โอ้แม่ขวาแม่เกือบไปแล้วครับ ก็ถือว่าพระเอกภูธรตัวจริงครับเพชรกลางนาครับ เป็นคู่เอกในแทบทุกศึกครับช่วงนี้ขายดีครับ วันที่5นี่ก็ไปเจอกับ วันที่5นี่ก็เจอกับคิมหลวยนะครับ คิมหลวยสอนจารุวรรณครับแม่ซ้ายไปอีกแล้ว ที่5เนี่ยไปเจอกันที่บ้านโดดโพธิสุวรรณนะครับ นี่ถีบซ้ายไปทีนึงครับ นี่ซ้ายไปอีกครับ ทะเลเงินก็พยายามขยับ ขวามาครับทะเลเงิน ซ้ายกับขวาขวากับซ้ายนะครับ ตีทีเด็ด88เป็นยังไงตีทีเด็ด88หมดยกที่2นะครับ
ก็ถือว่าเอกใหญ่เอกที่2ครับ 30,000 บาทนะ มุมแดงนี่ทางด้านของ สังขะสุรินทร์ครับระเบิดนี่จาก คำเขื่อนแก้วนะยโสธรครับ ทีมงานของท่านกำนันนิรันดร์ภาคะ นะถือว่าสดจากขั้วสดจากไล่เลย ระยะหลังๆ นะส่วนทางด้านมุมแดงนี่ก็แมวเก้าชีวิตอีกคนหนึ่งเช่นเดียวกันครับระยะหลังนี่เริ่มดีวันดีคืน วันนี้ ทีมงานของต่อติ๊กยิมวันนี้ ไม่มาเนาะไม่รู้ไปตรงไหนสิหลวงเราควรกวาดน้ำด้วยเลย อย่าให้บอกได้อันนี้มันบดีเหตุเอา ไอ้เหตุง่ายก็ต้องเบิ่งแน่ อันไหนบดีอย่าเหตุอันไหนดีเหตุเอา อย่าได้เงินก็ต้องทำงานตัว มันสิยื่นเบิ่งอย่างเดียวบ่ได้ได้คนเล่นเงินเลย ผ่านไป ทางด้านของ2 ยกนะ 30,000 บาทครับคนนี้ จบจากคนนี้แจ้งถึงทีมงานของทางด้าน แสงเทียนน้อยนะครับ
กับน้องโอมนะครับแจ้งยอดเลยครับแจ้งยอดเลย
แสงเทียนน้อยเก็บมาครับที่ 1,500 นะ เสียงละเสียงให้แววแววอยู่หัน ว้ายเป็นยัง <laughs> โอ้ สันติสุรินทร์หงายท้องใจแดงแต่มันจะกินกอมแห้ง โอ้ยหมักภาคกับพ่อหมักภาคละ ไปได้เขาหมด <laughs> อ้าวกวดน้ำไม่ได้สีแดงพวกเด้อมุมแดงเด้อนั่นน้ำเงินผ่อนยกที่3ครับ ว่าเลยครับกวาดให้กวาดล่างๆเลย เอกที่2ครับ มุมแดงเนี่ยเคยชนะมาครับ น้ำเงินเนี่ยยังคาใจอยู่ว่าอย่างนั้น แข้งขวามาครับ คิดโอ้ยซ้ายหนักซ้ายเนียนไหม ชื่อเอาอยู่ไหมฉันเอาอยู่ไหมแข้งซ้ายต่อยซ้าย แม่แล้วก็เสียหลักล้มลงไปครับจากด้านของเพชรกลางนา
นี่ต้องบอกว่าตลาดหลักทรัพย์นี่ไม่ห่างครับพี่แดงชี้กันไปกันมาครับ มีทั้งนิ้วโป้นิ้วก้อยครับเอาซ้ายมาเพชรกลางนา วันนี้ทะเลเงินมานิ่งครับ นี่ดูว่าวงในเป็นยังไงครับ
ดู ครับเอาแล้ว นี่เขาอาชีพครับโอ้ยมาแล้วต้องดูว่า นี่ ซ้ายนี่ดูว่าการจับนี่จะได้เปรียบครับขึ้นคอแล้ว โอ้ ถ้ามวยไทยยุคนี้สมัยนี้ครับ ซ้ายโอ้ยมาแล้วครับซ้ายหนักซ้ายเนียนเอาถีบขวาไป ซ้ายทีนึง แข้งขวามาครับแต่เรื่องของทะเลเงิน โอ้ยซ้ายกินกันแข้งขวาโอ้ มาเอาซ้ายต่อครับ ต่อยซ้ายโอ้ยสะเทือนนะอย่างนี้ ขยับเริ่มขยับเริ่มต่อครับซ้าย แข้งขวามาทะเลเงินซ้ายกับขวาครับ ใครออกก่อนได้เปรียบแน่นอนครับอย่างนี้ นอกไปสนชนแล้วครับเพชรกลางนา ซ้าย แข้งซ้ายมาไปซ้ายเข้าไปขวามาเอาไล่แขน จับ ขวามาเอาซ้ายคืนขวาไป โอ้ ดูว่าใครยุบใครย่นครับ ติดเครื่องแล้ว
นี่ ความมันภาคที่สองนะพี่แดงนะ วันนี้โอ้สายมาอีกแล้ว
โอ้
สายจากยโสธรมาแล้ว
นี่สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ทีซ้าย เพชรกลางนา เปิดช้าไปเอาขวาขึ้นไปเอาซ้ายมาแม่ พอเด็ดนี่พอเด็ดไฟฟ้า แล้วโยกแล้วโยกแล้วเอาถีบซ้าย แข้งขวามา ทางด้านของทะเลเงิน ซ้ายแข้งซ้ายมา ซ้ายกับขวาครับขวากับซ้าย แข้งขวาเตะบัง ถีบซ้ายเพชรกลางนา แม่ ซ้ายก็เตะก่อนล่าง ได้กันคนละอย่างครับอย่างนี้
โอ้ต้องบอกว่ามีดีทั้งสองฝ่ายแล้วครับไม่ว่าจะเป็นแดงน้ำเงินครับ
แข้งขวาต่อยซ้ายแข้งโอ้ แข้งซ้ายต่อยซ้าย เพชรกลางนา โอ้ เริ่มขยับเริ่มเบียดขึ้นไปใหม่ครับ โอ้ ยัง จบยกที่3ครับแฟนๆครับจบอัน3นี่ 4-5 จะเป็นอย่างไรครับติดตามนะ เอกใหญ่ครับเอกในวันนี้ คู่ต่อไปคู่ แสงเทียนน้อยกับทางด้านน้องโอม
นี่น้องโอมมาเพิ่มอีก500เป็น 2,000 พี่แดง
ทีมงานแสงเทียนน้อย
เก็บมา 2,000
เก็บมาที่ 2,000 เก็บมาที่ 2,000 บาทครับ
แล้วก็พรุ่งนี้ไปเจอกันที่บ้านพลทองตำบลแขมอุทุมพรนะครับ แล้วก็วันที่ 1
ที่วัดไตรสามัคคีครับตำบลโดดนะ เวทีมวยแดงหัวใหญ่ไปตรงนั้นนะ
3 4 5ที่เทศบาลจานแสนชัยครับมวยปะทะหมอลำ
วัน
แล้วก็ 5 6นี่ที่บ้านโดดโพศรีสุวรรณ
นะ
วันที่ 5นี่ปะทะหมอลำนะครับ
คำผล
คำผุนวันที่ 6วันที่ 6นี่ปะทะ ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับมวยปะทะปฐมบันเทิงศิลป์
แล้วก็วันที่ 7 ครับ ศึกวันแทนคุณให้กับอาจารย์ประเสริฐบัวทุม
ที่ค่ายมวยอประเสริฐฝั่งกันทะลักนะครับ ส่วนวันที่ 14 เจอกันที่อบต.ทุ่ม
นะ
อบต.ทุ่มอำเภอเมืองนะครับนายกลานศรีสะเกษ
17 ก็ที่เทศบาลโคกจาน แล้วก็วันที่ 2 ครับใครที่มีมวยซุ่มมวยสั้นไปประกบหาคู่ชกนะที่บ้านโนนสำโรงครับตำบลทุ่งสว่างวังหินครับประกาศให้ชมฟรีครับไปทำการชกวันที่ 28 นะครับ 28 มกราคมนะศึกวันแทนคุณครับ ประกบคู่มวยวันที่ 2 นะครับวันที่ 2 มกราคม 66 นะที่บ้านโนนสำโรง ตำบลทุ่งสว่างวังหินนะ แฟนพันธุ์แท้ก็ห้ามพลาดนะ ยกที่ 4 ครับยกที่ 4 ครับ
30,000อยู่ฝั่งไหนครับแม่ รุ่นน้องชวนทะเลาะรุ่นพี่นะครับเพชรกลางนาเอา
โอ้ มา ขวามา ตั้งมา โอ้ยกที่ 4 ครับอย่ายกแก้วเล่นเอาซ้าย ที่ซ้ายแต่คิดช้าทำช้านี่ลำบากนะซ้ายโอ้โหซ้ายเตะแข้งขวาครับแต่ลูกขยันอยู่ที่แต่ละคนโอ้แถวที่สองซ้ายเข่าซ้ายโอ้ แม่เตะแล้วแช่เตะแล้วโชว์ครับโอ้เชื่อไม่เอาหนูเชื่อไม่เอาซ้ายขวามา ซ้ายเพชรกลางนาโอ้ซ้าย โอ้แต่ละเม็ดแต่ละยังขวามายัง ขวาเพชรกลางนา ซ้าย โอ้ ซ้าย แม่เข่าล้วนๆโอ้
โอ้เอาแล้วครับเข่าชนเข่าแล้วตอนนี้
โอ้
แม่
ซ้ายซ้ายมาซ้ายคืนซ้ายมาซ้าย โอ้ อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาด โอ้ แม่เหนือคำบรรยายครับ ซ้ายลำตัวของเราต่อซ้ายโอ้ถีบซ้ายแม่มาเป็นชุดพลานเดินดง แต่ขวาซ้ายลำตัวโอ้ เอาอีกแล้วแฟนๆซ้ายโอ้
โอ้โห แม่ต้องบอกว่าหนักครับแม่อาศัยความสดครับทางด้าน
โอ้
ตัว
เจ้าหน้าที่นะลูกมวยไทยเจ้าหน้าที่นะแม่ล่างสลับบนครับเพชรกลางนาแข้งขวามา ทะเลเงิน แข้งซ้าย ไอ้มาซ้ายเข้าขวาเยอะไป ขวามา โอ้ สุดยอดน้อยนาโพ โตโยต้าตรงจวงไว้อย่างนี้เด็ดฟ้าเด็ดฟ้าทีเตอร์ แม่ ซ้ายคอยแย่คอยรบกวนครับ โอ้โห วันนี้ครับ พลิกความแค้น มาตรงที่ขวามา โอ้ เหนือคำบรรยายครับ ขวาอย่างนี้โอ้โห ที่สี่ก็ตะวัน
มือดังๆครับแฟน
โอ้ โอ้ ยนี่เชิดดูตันนะสองป้อง แม่ เก็บ204ปียังไม่ได้ครึ่งนะสองคู่นี่สุดยอดมากๆงานบุญประจำปีของพี่น้องชาววัดบ้านหนองโค ปีหน้าบอกว่า2 วัน 2 คืน นะ ขอบคุณทีมงานเพื่อประสานคู่มวยอยู่ครับแต่ว่า สมควรวันดีเกษตรเสียเซ้งแล้วก็ ท่านสบตวีรศักดิ์อินทโร แล้วก็พลส กำจัดพิมพ์ทองนะ
แล้วก็ฝั่งยโสนี่ท่านกำนันนิรันดร์ภาคานี่บอกว่าในช่วงปี
ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านเลย
66 นะครับต้นปีนี่จะมีรายการใหญ่ ได้ข่าวว่าค่าตัวนักมวยนี่ ตั้งไว้ประมาณ 300,000 นะพี่แดงนะ
ไปน้ำไม่ได้กันนั่นเลยอายไปน้ำไม่ได้ อีไปนะคุณ
ส่วนค่าผู้บรรยายตั้งไว้ประมาณ
15,000
1,200
โอ้ย เอา12,000นะกันนั่นนะ เดี๋ยวไอ้น้ำมวยไปต่อยน้ำไปใส่น้ำมวย
ตั้งไว้ 1,200 นี่ไม่ไปใช่ไหม
กระดามัน
สองคนพลหกหรอก
โอ้ ย ยกที่5ครับ ทีมงานของวันดีเกษตรทีมงานกำนันสุริยะสามเภา เสือนะเสือใหญ่แดงเย็น ชูแล้วน้อยนาโพ เล่นแล้วก็ชวนกันพี่น้องเล่นแล้วก็ชวนกันอย่างปานน้ำนะ
โอ้เซียนดิดแม่หอมไก่ย่างในชูแล้ว เซียนดิดเซียนดิด
นายกร้านศรีสะเกษแค่แห่งได้โปรโมเตอร์รายการใหญ่ได้โชคดีพีเคแสนชัยกับซุปเปอร์แจง โอ้ยแล้วก็จอนนี่ลูกเสือ ภาค2เสียพรเสียวิทย์ อยู่ใต้ แก้วแห่งได้ อายก็แห่ง เสียว่าน โอ้สุดยอดยกที่เอากวาดน้ำกวาดน้ำได้สุรพงศ์ฝั่งน้ำเงินได้เยอะมากเลย ยกที่5ยกสุดท้ายก็ยกสุดท้ายครับ แม่
ต้องบอกว่าสายจัดจริงๆครับ สายบั้งไฟ
สายเมืองบั้งไฟ แล้วก็ถ้ากำนันไม่ไปชกกรุงเทพเพราะเหตุใดก็น้ำหนักลำบากหน้าหนาว
โอ้ มวยภูทรนี่เอาของแข็งมาท่านกำนันนี่ไม่เคยหลบหรอก
ไม่เคยกลัวใครก็ได้
ใครก็ตีได้
วันนี้โยคิมมวยสอสุวรรตา หรือว่าสจรวน
ดูอย่างเจ้าชาติมังกรนี่คู่เอกช่องสาม
โอ้ยหงายท้องไปแล้ว แม่วันนี้ครับแขนจางหายหรือว่าจะซ้ำเติมต้องดูแหละโอ้โห
ดูสถานการณ์น่าจะละ ตลาดหลักทรัพย์นี่ก็คงจะ คาดการไปเรียบร้อยแล้วล่ะ นะครับเกมยก5ยกสุดท้าย มั่นใจแล้วครับทางด้านเพชรกลางนารุ่นน้องครับ วันนี้ต้องบอกว่า ดังที่ท่านกำนันนิรันดร์บอกนะครับวันนี้เกินร้อยครับ จบ
นี่
ยกสุดท้ายครับ
คือภาพที่สวยงามนะฮะนี่แพ้ชนะก็ถือว่าเกมกีฬาครับ โอ้โห นี่แฟนๆครับก็ต้องยอมบอกยอมรับในคู่มวยแต่ละคู่ในการกองออกมานี่ นะสุดๆครับรายการวันนี้เก็บ120 บาทเก็บได้ไงสองรายการยักษ์สองรายการใดอากวนน้ำกวนน้ำด้วยสิทธิ์ทางฝั่งน้ำแดงก็น้ำเงินชูฤทธิ์ถอนแขนสำเร็จครับทางด้านของเพชรกลางนาศิษย์กำนันนิรันดร์ครับโอ้โหแดงสดมากๆช่วงนี้ วันที่5ครับแฟนพัน